สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็
จะไปไหน
จะไปไหนอีก
ต่อ
ต่อ
จะไปไหน
จะไปไหนต่อนะ
เดี๋ยว
ก็คือ ตอนนี้เราอยู่ถนนนะคะ
อะไรนะ
เพราะเมื่อกี้
เดินพาเดินเที่ยว
เดิน เดินเที่ยวในรอบๆว่าในรอบๆหมู่บ้านอะไรอะหมู่บ้านสันทราย
ทราย
สันทรายนะคะ ก็คือบ้านหลังใหญ่กันมากนะคะ ทีนี้
สวยๆทั้งนั้น
ตอนเช้า เอ้ยไม่เช้าไม่เช้าแล้ว จะได้10 โมงแล้ว เพราะว่าวันนี้เราจะ มี plan จะไป เที่ยวนะคะ ก็คือ น้องหลาวเงินอะมาท่าขี้เหล็ก ไม่เคยเที่ยวท่าขี้เหล็กเลยนะคะ ก็คืออันนี้ครั้งแรกที่จะมาอยู่ท่าขี้เหล็กแล้วก็จะเที่ยวนะคะ ก็
ตอนนี้จะไปเที่ยว
หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่หนึ่งที่ขึ้นมาในหัวน้องหลาวเงินตลอดก็คือ จะไป เขาเรียกอะไรนะ ชเวดากงเหรอ
อ๋อชเวดากง
ชเวดากงนะคะ ก็คือพระธาตุชเวดากง ก็คือไม่ใช่พระธาตุ
ที่พม่า
ที่พม่า
เออเออ
เออเออ ก็คือพระธาตุชเวดากงนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ย่างกุ้งหรือมันดาเลย์นะคะ หรืออยู่ไม่ชเวดากงนี่ย่างกุ้งหรือมันดาเลย์
ยังกรุง
อะไรไม่รู้ ย่างกุ้งนะ แต่ว่าอันนี้ชเวดากงชเวดากงท่าขี้เหล็กนะคะ
มันจะเรียก ชเวดากงที่เหล็ก
ชเวดากงท่าขี้เหล็กเพราะว่าอยากไปนะคะ
น้องก็ไม่เคย
ไม่เคยไปเหมือนกัน
ใช่ ตอนนะตอนมาแบบว่ารอบๆไปเห็นอยู่แต่ว่าไม่เห็นพระธาตุอันแบบว่าใหญ่ๆเลยอ่ะ
แล้วต้องเหล่าเงินอะอยากไป เหรอ
มันคือเห็นแค่ประตู
ไม่เคยอ่ะ
เขาปิดประตูตอนนั้นมา
ก็คือมาตอนไหนก็แบบไป ข้ามไปแม่สายก็คือแบบไม่ได้เที่ยวท่าขี้เหล็กเลย แล้วก็แบบว่า เขาเห็นเขาไปถ่ายแบบพระธาตุชเวดากงชเวดากงชเวดากงไหนอ่ะมันเป็นเมืองเมียนมาไม่ใช่เหรอที่แบบย่างกุ้งหรือมันเดเลนั่นแหละทางนู้นไม่ใช่เหรอทำไมแบบ
ทำ อืม
ทุกคนไปกันบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบ เขาบอกมีท่าขี้เหล็กเองชเวดากงท่าขี้เหล็กเหรอแล้วเงินก็ฮะมีด้วยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็แบบ จากนั้นมาก็คือแบบว่าตอนไปจะไปแม่สายก็เลย ก็ดูไว้อยู่ว่าแบบอ๋ออันนี้ชเวดากงพระธาตุชเวดากงนะคะ ก็เลยอยากแบบอยากไป
ก็เห็นคนอื่นเขามาถ่าย
อยากไปแล้วก็ คือแบบว่าตอนที่น้องหลาวเงินดูไว้อะ มันพอดีกับน้องหลาวเงินแบบว่าเขาเป็นโควิด หรือแบบว่า อันนี้แหละโควิดนี่แหละคือเขาปิดด่านปิดอะไรก็คือไม่ได้ไปไหนแล้วนะคะ ไม่ได้ไปก็เลยแบบโอเค ครั้งนี้มาเลย มาแล้วก็จะไปนะคะ
<laughs> ระแวงรถ
เออ เดี๋ยวรถชนเรา
<laughs>
ก็คือแบบว่า ครั้งนี้มาเราก็เลยแบบ
เที่ยวให้
ไปเลย เพราะว่าไม่เขาเรียกอะไร ไม่เสียโอกาสก็คือมาก็ตั้งใจมาอาจจะไปเที่ยว พระธาตุนั้นอยู่แล้วก็เลยบอกว่าจะไปนะคะไปให้ได้ค่ะไม่ไปไม่ได้นะคะพ่ออยากไปอยู่แล้วอ่ะก็คือต้องไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแบบว่ารอคนป้าก่อนนะคะพ่อเขามาเล่นที่บ้านญาติๆนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็
แล้วก็ รอ
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะ เขาเปิดประตูให้ไหมตอนนั้นนะไม่เปิดนะแต่ว่า
ใช่
ถ้าเปิดประตูให้
ก็คือโชคดีนะคะถ้า
ค่ะ
เขาไม่เปิดประตูให้ก็คือแบบโชคร้ายของเรานะคะคือน้องหลาวเงินไม่มีบุญพอที่จะขึ้นพระธาตุชเวดากงนะคะ
โอเค
<laughs> หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรารอ
เราไปดูนะคะ
เรารอไปที่นั่นเลยไปที่นั่นกันเลยดีกว่าเนาะค่ะตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงพระธาตุแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้
เรามาตอนใกล้เย็นแล้วอ่ะเราตั้งใจมาตอนเย็นเอานะคะเพราะว่าเขาบอกว่าตอนเย็นจะสวยกว่าก็เลยโอเค
ค่ะ แต่ตอนนี้แดดร้อนอยู่นะ
ก็มันยังไม่เย็นพอ
แดดร้อนนี่ ค่ะใช่ใช่ ถ้าแบบว่าตอนค่ำก็จะมีไฟแบบสวย
ใช่สว่างสว่าง
หรือว่าถ้าถ่ายคลิปออกมามันจะออกมาไม่สวยนะ
ใช่เพราะว่าตอนกลางคืนโทรศัพท์เราไม่ได้หรือเปล่า
ตอนค่ำ ตอนนี้เราก็ไปถ่ายไปดูเลย มาพม่าทั้งที
ใช่มาพม่าถึงพม่าแล้วนะคะเพิ่งบินมาตกเมื่อกี้เอง
ถึงพม่าแล้วนะคะเพิ่งบินมา
<laughs> มาตกตะกี้
มีปีกค่ะเมื่อกี้มีปีก
ใช่ค่ะเมื่อกี้มาปิด แล้วก็เราจะวนรอบๆให้ดูนะคะ
ตอนนี้ เตรียม
แค่แล้ว นี่นะคะก็คือสวยงามจริงๆอย่างที่เขาล่ำลือมานะคะก็คือสวยจริงๆค่ะพระธาตุชเวดากงนะคะ
สวยตะกองสวยตะกอง
ชเวดากง เดี๋ยว
สวยตะกอง
เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน
ไหว้พระธาตุ
เราไหว้พระธาตุก่อน <laughs> โอเคค่ะ
พูดผิดแล้ว
นี่ก็ไหว้พระไหว้พระธาตุเสร็จแล้วก็น้องหลงก็จะ ให้พี่ๆทุกคน
ค่ะทุกคน
ชมรอบๆพระธาตุเลยนะคะ
มีพระธาตุสวยงาม มันจะสั่นนิดนึงนะคะ มันก็ไม่เห็นพระธาตุสิ
สูงไหม
ทั้งเมือง
ทั้งเมืองท่าขี้เหล็ก เลยหรือเปล่า อ๋อนี่จะเป็นทางอันนั้นไง ทางอะไรอ่ะ นาก้า
วันไร
หน้าเออไม่ใช่เออบันไดอ่ะ
วันไรหน้า
แต่ว่าเขาปิดอ่ะเขาปิดเรา
เฮ้ยเราลงไปได้นี่นุ
เดินขึ้นไม่ได้ ลงยังไงอะ
เขาปิดเนาะ
เขาปิดไว้ไง ท่าขี้เหล็กใหญ่อยู่นะ
ใหญ่มาก
อืม
ใหญ่กว่าเชียงตุงเนาะ ไม่ใหญ่เหรอ
เออใหญ่กว่าเชียงตุง บ้านหลังใหญ่ก็โอ้
ตึก
สี่ห้าห้าหกชั้นก็มี
ตึกสูงสุดมีไหน
มีไหนตึกสูงสุดอะ
หาไม่เจอ เราก็คิดว่าตึกที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยสูงสุดแล้วเพราะว่า
เออใช่ มัน
เราไม่เห็นข้างบน
เห็นชัดมากมันเห็นชัดกว่าคนอื่นเลย
<laughs> ก็มันอยู่ใกล้ไง
อืม ไม่ได้ วิวในเมืองนะคะ สูงไหมสูงหมด
ที่นี่สูงมากเห็นนะในเมืองทั้งหมดเลยอะ
ใช่
เห็นแบบว่าวันนี้ รอบๆในเมืองทั้งหมดเลยแล้วอีกอย่างก็คิดว่าเชียงตุงใหญ่แล้วนะแต่เนี่ยใหญ่กว่าหรือว่าเราไม่เคย อยู่ที่จุดแบบว่าสูง
ชมวิว สวยๆเออสูงๆเออนั่นแหละ
ในเชียงตุงก็เลยไม่เห็นว่าเชียงตุงใหญ่ไหมแต่ท่าขี้เหล็กก็ใหญ่ไม่รู้เนาะว่าน่าจะท่าขี้เหล็กใหญ่กว่าเชียงตุงนะ
ถ้าขี้เหล็กใหญ่กว่าแหละน้องเหล่ามันว่า ก็คือจะแบบว่าจะให้แบบว่าสำหรับวันเราเกิดวันไหนเราก็ต้องมาไหว้พระ เขาก็จะเขียนไว้นะคะอันนี้ก็คือปกตาหู้นะคะก็คือจะแบบว่าวันพุธ น้องเหล่าเงินเปิดวันพุธก็ต้องไหว้ตรงนี้หรือเปล่า ก็ต้องไหว้ตรงนี้นะคะ
ซื้อนกมาปล่อยอธิษฐานสิเธอจะปล่อยเลย อธิษฐานอะไรอ่ะ เออได้แล้วเรียบร้อย3ตัว
นี่น้องหลาวเงินก็ไหว้พระธาตุกับปล่อยนกเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะไปดูหน้า
ให้ดูหน้าพระธาตุ
ไม่ใช่ <laughs> พูดแบบนั้นก็ไม่ได้ ไปดูที่แบบว่าเขาขาย
ข้างหน้า
ข้างหน้าเนี่ยเขาขายของกินนะคะขายอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไปอุดหนุนนิดนึง
ค่ะ
เรามาเราก็ต้องอุดหนุนนะคะ ทำบุญ
ไม่ใช่ไปอุดหนุนอยู่ข้าวมากกว่า
<laughs> หิวข้าว อ่ะหิวเหรอ เนี่ยมันเขา
หิวนะ
น่าจะขายของกินแบบว่า
ปิ้งย่างอะไร
ปิ้งย่างอะไรต่างๆนี่แหละ
ไม่รู้ต้องไปดูค่ะ
ใช่ไม่น่าจะมีกับข้าวนะ
ต้องไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะเราก็จะเดินออกไป
จองมันแต่มาทำเดียว
ข้างนอกนี่นะคะก็จะเขาจะขายข้างหน้านี่เลย เสื้อผ้าอะไรก็มีนะคะ ของกินอะไรต่างๆคือเขาก็ขายนกนะคะก็คือปล่อยนกนี่แหละ ตัวละ20 บาทนะคะก็คือคุณป้าจะซื้อ เมื่อกี้ต้องเหล่าเงินแอบมาซื้อแล้วก็ปล่อยไปแล้วนะคะ ไม่คิดว่าจะปล่อยเหมือนกัน
มันต้องปล่อยคู่ไหมปลา บัว ใส่กัน ขายไอติม ไอติมซ้ำละ ไอติมมีตรงนี้กินไหม
กินไอติมเหรอ
ไม่รู้จะกินอะไร
เออกินไอติมกินไอติมก็ได้ ดูไอติมหน่อย
ဘာ စားမလဲမေ လာ ဒီထဲမှာဒီထဲမှာချောကလက်တို့ကတော့တို့
ไอติม
เชื่อไหม
ချောကလက်အေးကတော့တိန်ရှင်ရှိတယ်အာယုံ
เป็นชิง เขากลัวเป็นชิง
ชิมไหนเอามา
แล้วเราเงินจะกินเป็นชิงนะคะ
တိန်ရှင်စားမလား
เป็นชิงค่ะ
อันนี้หน้าตา
စတော်ဘယ်ရီ
เออ
အုံးသီး
ห้องดี
အုံးသီးလားသမီး
สิต่อ
စတော်လား
อันนั้นเป็นช่างนะเมื่อกี้อ่ะ
โยเกิร์ตนะคะน้องเอ๋ยจะกินโยเกิร์ต
ဒါကြ တော့ဘာလဲမသိနို့ထဲ
รสอะไรนะมะพร้าว
နို့ ဒါနို့
รสมะพร้าวนะคะ ส่วนด้านหลังนี่เขาก็จะขายเขา
ရပြီလားသမီး ခဏနော်
เขาจะขายอะไรเนี่ย
ละเพตกก็คือละเพตกอะไรต่างๆนะคะก็คือของพม่า แล้วส่วนข้างหลังก็จะเป็นอะไรอะของกินต่างๆนะคะ น้ำหวานอะไรก็มีแต่ว่าเขาบอกว่า จะ อ๋อเขาบอกว่าไม่ใช่ก็คือจะเป็นร้านของพม่าหมดเลยนะคะก็คือแบบเป็นคนพม่าขายหมดไม่ใช่คนไทยใหญ่หรือว่าคน อันนั้นนะคะก็คือเป็นพม่าขายเป็นคน้พม่าขายพี่น้องพม่าขายนะคะ
โอ
ก็จะเป็นของกินของพม่านะคะแต่ว่าน้องหมาวันนี้ขอ
อยู่ไหนเนาะ
ไม่กินดีกว่าเพราะว่าอิ่มแล้วนะคะก็เลยจะกินซื้อโยเกิร์ตไปกินดีกว่านะ
อยู่ดีโซกง กลมดูสิบอกอีกกันเนาะ ตักเลยกันไหม เอายะคะ
กินไหม
เป็นโคมือสักจะเดี๋ยวว่าสักมือ
กินไหม
ก็มันแห้งอ่ะมึงตักแล้ว
กินหรือไม่กิน
กินเลย
กินไหน
นี่
กินไหน เนี่ย
กินอันไหนอันนี้คืออะไร
อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้น้ำเต่าค่ะ
อ๋อ
น้ำเต่านี่
อันคือ
น้ำเต่า
ฟักทองเนี่ย
ฟักทอง
พักทอง
ถั่ว
แล้วนี่เป็นอะไรอ่ะ
อ่านจ้อมหน่อยที่ลองจิ้มด้วย
อันนี้ถั่วแดง
อ่านจ้อมหน่อย ที่ ทำ ลองจิ้มด้วย อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้อันละ5 บาทค่ะ
ขนาด
อันนี้2 อัน 5 บาท
เดี๋ยวชิมด้วยเนาะ ชิมก็ได้ อุ้ยไม่ได้
เท่าไหร่นะ
นี่อ่อน
อร่อยไหม
ไม่ขมเนาะ
อร่อย
มันหวานไหมอ่ะ ผักยินหนอกผักยินหนอก เขาเรียกอะไรนะผักอะไรนะ
ผัดซู
ไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ผัดซู
ผักซู
พอ
พอแล้วมั้งแค่นั้นแหละ อิ่มอยู่ เท่าไหร่
พอแล้วเหรอ
กี่เป็นด้านบนนะคะที่เราซื้อแต่ว่านี่ก็จะเป็นด้านล่างเขาก็จะขายเหมือนกันนะคะ ด้านล่างนี่จะเป็นปิ้งย่างซะส่วนมาก ปิ้งย่างซะส่วนมากเลยนะคะ
ไข่ย่าง เกี่ยวอะไร
กินไหมปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
จะเป็นปิ้งย่างแล้ว
ဒါလေး5 ဘတ် ပဲစားမှာ
ไม่ไข่อ่ะ
ရှိတယ်။အခါနဲ့ဆံဝယ်စားဘတ်ဟာ30အဲဟာဘတ်မုံက
5 บาท
เอานี่สี่เอาไหนเนาะ
ไม้ละ5 บาท
อืมဒီမှာလေလေးရှိတယ်
เอาไหนเนาะ
ฮะ
เอาไหนก็ไป
เอาไส้กรอก
เนี่ย
เออนั่นแหละ5 บาทหมดเลยเหรอ
10 บาท
อันนี้10 บาทแล้วข้างบนจะเป็น5 บาทอันนี้10 บาท
ဒါလည်းဟာဘတ်
เอาไหน
เอาเฮ็บ พอยัง ไม่รู้จะกินหมดไหม ไม่รู้จะกินหมดไหมสั่งไป หมดเลยแหละ เดี๋ยวรอเขาย่างเขาย่างสุกก่อนนะ <laughs>
หวานเนี่ยนะ
ตอนนี้ก็คือเริ่มมีคนแล้วนะคะ ก็คนเขาก็จะเดินขึ้นมาออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายเดินขึ้นออกกำลังกาย อันนี้ก็จะให้เขาก็จะมีที่ออกกำลังกายให้ด้วยนะคะ มันตกเย็นคนก็จะทยอยขึ้นมานะคะถ้าตอนกลางวันตอนเช้าอะไรอย่างนี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ถ้าตอนกลางเย็นตอนเย็นอาจจะมีนะคะ นี่ขึ้นมากัน หนุ่มๆสาวๆอะไรก็ขึ้นมานะคะ ผู้ใหญ่ก็ขึ้นมา
ออกกำลังกายก็มี
ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ไหว้พระด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะปิ้งย่างแล้วเราก็ตอนนี้เราก็จะลงไปจะกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวไปต่อไปกินกันที่บ้านนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
กับคุณป้า นี่ค่ะตอนนี้น้องหลาวเงินก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้าน ที่ท่าขี้เหล็กนี่แหละ เป็นบ้าน ญาติๆของพี่บัวฟองเขานะคะ ก็เลยมาอยู่ที่นี่ก็ <laughs> เมื่อกี้น้องหลาวเงินก็ กลับมาถึงบ้านก็กินของกินไปเสร็จไปแล้วนะคะ ก็จะขอตัวลาพี่ๆ FC ขอตัวลาพี่ๆทุกๆท่านตอนนี้เลยนะคะ ก็ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดติดตามทั้งหมดให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าคุณป้า